สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วัลยา สุวรรณาภิรมย์นะคะ ผู้ก่อตั้งแบรนด์ Mantra Gem ค่ะ เชื่อว่าทุกท่านในที่นี้นะคะ คงจะมีความคุ้นเคยหรือว่ามีประสบการณ์บ้างกับสายมูนะคะ วันนี้ขอเปลี่ยนโหมดนิดนึงนะคะ จากธุรกิจมาคุยเรื่องสายมูกันนะคะ น่าจะมีท่านอาจจะมีความคุ้นเคย มีประสบการณ์กับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องการอธิษฐานนะคะ แล้ว วันนี้นะคะ Mantra Gem โดย Virtual Mantra by Mantra Gem เนี่ยนะคะ จะมาพาทุกท่านไปพบกับนวัตกรรมการอธิษฐานแบบใหม่ค่ะ มาดูกัน Virtual Mantra หรือเราเรียกว่าควอนตัมอธิษฐานคืออะไร คือระบบ ที่พาผู้คนไปอธิษฐานขอพร ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทั่วโลก โดยผ่านอัญมณีดิจิทัลค่ะ หลักการของเราคืออะไร เราได้ทำการศึกษานะคะ แล้วเราก็เชื่อว่าการที่เราจะอธิษฐานแน่นอนเวลาอธิษฐานเราต้องการให้ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ เราพบว่ามี2 factor หลักที่จะอธิษฐานแล้วให้ประสบความสำเร็จได้ ก็คือ 1 ลงมือทำและ 2 กำลังใจ นะคะ ฝั่งลงมือทำส่วนนี้เนี่ย ทุกท่านคงตระหนักดีถึงกฎธรรมชาติที่ว่าผลย่อมตรงกับเหตุเสมอใช่ไหมคะ หากเราอยากได้ผลอย่างไร เราก็ต้องสร้างเหตุให้มันตรงกับผลที่เราต้องการ แต่ในส่วนของกำลังใจต่างหากที่แม้เราจะสร้างเองก็ได้ก็จริง แต่เราก็ยังสามารถใช้ตัวช่วยได้ค่ะ และตัวช่วยคืออะไร ตัวช่วยจะต้องเป็นสื่อกลาง ที่สามารถช่วยเราสร้างพลังงานบวก เพื่อที่จะส่งเสริมให้เราเนี่ยนะคะ มีกำลังใจและทำให้เราประสบความสำเร็จได้ตามที่เราได้ตั้งเป้าหมายหรือตามที่เราอธิษฐานไว้นั่นเอง นะคะ และ Virtual Mantra โดย Mantra Gem เป็นสื่อนั้นค่ะ เราทำไมเราถึงเชื่อ ทำไมเราถึงเชื่อว่า Virtual Mantra เนี่ยเป็นสื่อนั้นสามารถสร้างพลังงานบวกได้ เพราะอะไร เพราะว่าเราได้ทำการศึกษานะคะ จากตำนานคัมภีร์พระเวทที่ได้เล่าถึงความทรงอานุภาพของจินตมณีนะคะ ที่แม้กระทั่งพระพรหมหรือพระอินทร์ที่เมื่อกี้คุณโบ๊ทได้แอบเล่าไปแล้ว ยังต้องมาขอพรนะคะ พระพรหมกับพระอินทร์ยังต้องมาขอพร จากจินตมณีนั้นเพื่อให้สำเร็จนะคะ และนอกเหนือจากนั้นอีกเนี่ยเรายังได้ศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีควอนตัมที่ได้อธิบายถึงปรากฏการณ์การเชื่อมโยงของสรรพสิ่ง ด้วยพลังงานกระแสไฟฟ้าโดยปราศจากตำแหน่งแหล่งที่และเวลา นอกเหนือจากนั้นนะคะ ยังมีเรื่องของโบราณวัตถุค่ะ โบราณวัตถุที่เป็นวงแหวนรัตนชาติที่ปรากฏเป็น หลักฐานทางโบราณคดีในที่ต่างๆ ซึ่ง บอกเล่าเรื่องราวว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้วงแหวนตัวเนี้ยในการติดต่อสื่อสารกับเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรหรือเพื่อที่จะเสริมสร้างมงคลให้กับผู้ใช้ได้อย่างไรนะคะและทั้งหมดทั้งปวงนี้จึงเป็นที่มาของ Virtual Mantra นะคะโดยที่เราเนี่ยเริ่มต้นนะคะด้วยการอัญเชิญองค์พระพิฆเนศจากเทวสถานศรีจินตมณีมนเทียนแห่งนครเทอูประเทศอินเดียทำไมต้องที่นี่คะเพราะนี่คือรูปขององค์พระพิฆเนศจริงๆนะคะนี่มีอยู่จริงซึ่งเชื่อมโยงกันกับตำนานในคัมภีร์พระเวทที่กล่าวถึงจินตมณีนั่นเองนะคะเราจึงได้อัญเชิญทำพิธีนะคะแล้วก็อัญเชิญไม่คุณโบ๊ทพูดถึงอัญเชิญก็มาในเซิร์ฟเวอร์นะคะก็เราก็อัญเชิญองค์พระพิฆเนศเนี่ยมาเป็นองค์ประธานองค์แรกสำหรับระบบ Virtual Mantra นะคะและที่ข้างล่างที่เห็นนั่นก็คือเป็นพิธีที่เราบูชาองค์พระพิฆเนศนะคะทำให้ถูกต้องตามแบบอย่างที่เหมาะควรโดยท่านพราหมณ์แล้วทางด้านขวามือนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของระบบ Virtual Mantra ของเรานะคะ อันนี้จะเล่าไวๆนะคะว่าแล้วมันตราเจมเนี่ยคืออะไร แบรนด์มันตราเจมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราปรารถนาให้แบรนด์เนี่ยเป็นชุมชนของเราเนี่ยโดยที่มีระบบ Virtual Mantra เป็นเครื่องมือดิจิทัล ที่จะช่วยให้เราเนี่ยได้ First Party Data แล้วที่จะช่วยให้เป็นเครื่องมือที่ให้ผู้คนเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้โดยไม่จำกัดเรื่องสถานที่และเวลาเพราะเป็นระบบดิจิทัลนะคะนั่นแปลว่ามันได้ทั่วโลกเวลาไหนก็ได้ 24 ชั่วโมงนะคะโดยที่เรามีองค์ประกอบหลัก 3 ส่วนในภายใต้มันตราเจมนี้ที่จับต้องได้ เรื่องของ Product Media Product Media คืออะไรเรามีดิจิทัล เรามีอัญมณีดิจิทัลแต่ Product Media คือสินค้าจริงค่ะสินค้าจริงที่จับต้องได้ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่วงแหวนจินตมณีอธิษฐานนะคะตลอดจนถึงแบรนด์เครื่องประดับต่างๆด้วยเหตุที่ว่าเราเนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรมส่งออก ธุรกิจหลักเราอยู่ในอุตสาหกรรมส่งออกอัญมณีและเครื่องประดับนะคะมา 30 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงสามารถที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ซื้อหรือผู้ใช้เนี่ย มีความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาเป็นพันธมิตรกับเราขายในสินค้าภายใต้มันตราเจมนี้แต่เป็นภายใต้แบรนด์ของเขาก็จะมีความมั่นใจได้ว่าคุณภาพต้องดีนะคะ และส่วนที่สองคือเราเรียกว่าโหราพยากรณ์ค่ะ มันตราเจมเป็นชุมชนแหล่งรวมของ โหราจารย์และนักพยากรณ์ในศาสตร์ต่างๆนะคะที่จะคอยให้คำบริการให้คำแนะนำ ชี้แนะแนวทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพยากรณ์ทั่วไปหรือการแก้ดวงเสริมดวงฤกษ์ยามฮวงจุ้ยได้หมดนะคะและส่วนที่3ที่เราเรียกว่ามันตรามู Experience นะคะซึ่ง Experience ที่ว่านี้ก็คือเราครอบคลุมไปถึงเรื่องของทริปที่จะจัดไปบูชาในที่ต่างๆตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แล้วแต่เราจะ จัดขึ้นมาให้สำหรับผู้ที่สนใจโดยนำโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในสถานที่นั้นๆนะคะหรือว่าอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ที่เกี่ยวข้องกับสายมูออนไลน์ออฟไลน์ตรงนี้จะครอบคลุมทั้งหมดพูดสั้นๆสำหรับ B2B วันนี้นะคะสิ่งที่เรา offer คืออะไรเรา offer ระบบค่ะ Virtual Mantra สามารถที่จะทำ White Label ให้กับแบรนด์คุณได้ถ้าแบรนด์คุณสนใจตลาดสายมูและอยากที่จะต้องการเข้าตลาดสายมูอยากจะสร้างแบรนด์ในตลาดมูเรามีเครื่องมือให้ท่านแล้ว และเราก็มีช่องทางการขายให้ท่านด้วยและนอกเหนือไปจากนั้นเรายังสามารถที่จะ co หรือเรียกว่า collab นะคะภาษาปัจจุบันอย่างเช่นวันนี้เราก็ได้พบเนาะอาจจะไม่อยู่กันแล้วนะคะ มันอาจจะมีการทำทริปนะคะอย่างเช่น จะมีการทำทริปพาผู้คนไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่มันอาจจะแห้งเราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมทำ value added ด้วยการที่บวกพิธีบูชาอะไรต่างๆหรือไปท่องเที่ยวในเชิงบูชาอย่างนี้ได้อีกด้วยนะคะนั่นหมายความว่าแบรนด์ไหนก็ตามทุกท่านที่อยู่ที่นี่สนใจสายมูและอยากจะทำ ติดต่อเราได้นะคะหรือว่าประสานไปกับทางทีม O2O นะคะลองเข้าไปแล้วเราลองมาคุยกันเราสามารถที่จะเอาระบบที่เรามีทั้ง3ส่วนนี้นะคะเรารวมทั้งเรื่องของ Virtual Mantra นี้ด้วยมา tailor made ให้คุณเนี่ยสามารถอาจจะเลือกถ้าอยากจะใช้ Virtual Mantra เลือกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเลือกกิจกรรมอะไรประมาณนั้นได้นะคะแล้วก็วันนี้ เราไม่ได้มาเปล่านะคะถ้าท่านพร้อมแล้ว สามารถที่จะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนไลน์นะคะ วันนี้เรามีของสมนาคุณเล็กๆน้อยๆแต่มีค่ามากนะคะหากว่าท่านสแกนเพิ่มเพื่อนแล้วนะคะให้พิมพ์คำว่าวงแหวนแล้วส่งเข้ามาในช่องแชทนะคะ เราจะจับฉลากผู้โชคดี10ท่านค่ะเพื่อที่จะและผู้โชคดี10ท่านนี้จะได้วงแหวนอธิษฐานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายส่งให้ถึงบ้านนะคะและวงแหวนนี้ที่เราพูดถึงไม่ธรรมดานะคะเราจะนำวงแหวนนี้ไปเข้าพิธีเบิกเนตรค่ะซึ่งพิธีเบิกเนตรก็คือเราจะอัญเชิญอำนาจบารมีแห่งองค์พระพิฆเนศเข้ามาสถิตอยู่ณวงแหวนนั้นและเราจะเปิดโอกาสให้ท่านที่เป็นผู้โชคดีนั้นส่งไฟล์เสียงของท่านเข้ามาร่วมพิธีเพื่อที่จะได้ทำให้วงแหวนนั้นเป็นของเฉพาะตัวเป็นของที่ท่านจะเอาไปใช้เป็นมีเดียเป็นสื่อกลางไปใช้งานได้จับต้องได้หรือแม้กระทั่งจะเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเสริมสร้างเหมือนเป็นวัตถุมงคลก็ย่อมได้ อย่าลืมนะคะ เพิ่มเพื่อนไลน์ของเราวันนี้ และพิมพ์คำว่าวงแหวน เราจะจับฉลาก ผู้โชคดี10ท่าน และจะแจ้งเข้าไปในไลน์นะคะ ในไลน์ของเรานี่เลย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับท่านผู้โชคดี ส่วนท่านไหนที่สนใจเรื่องการทำธุรกิจที่เราจะ collab กันได้ จากระบบที่เรามีที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ก็ติดต่อได้นะคะ จะติดต่อผ่าน Line OA ตรงนี้ของเราก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ เพิ่มเพื่อนกันแล้วก็คุยกัน แล้วก็ขอให้ทุกท่าน Virtual Mantra และ by Mantra Gem ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จโดยเร็วทุกประการค่ะ ขอบคุณค่ะ